ถามมาว่าการหมดอายุของยาหยอดตานะคะ ส่วนมากมีอายุเกิน 1 เดือน เราสามารถใช้เกินสัก 3-4 วันได้ไหมครับ โอเค ก็คือที่ถามมาในคำถามนะคะ ก็ยาหยอดตาชนิดขวดเนี่ย ส่วนใหญ่มักมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 1 เดือนนะคะ เพราะอะไรนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่อายุของยานะคะ แต่ว่า 1 เดือนที่กำหนดมาเนี่ยเป็นอายุของสารกันบูดที่ใส่เข้าไปในยานะคะ เพราะว่าสารกันบูดของตาเนี่ยมีการศึกษาเพราะว่าอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็จริงๆแล้วถามว่าสามารถยืดหยุ่นสัก 3-4 วันได้ไหมเนี่ย จริงๆแล้วถ้าตอบว่าถ้ามั่นใจว่าสภาพของยาเนี่ยมันปกติ 100% ไม่มีปัญหาทั้งสีกลิ่นความหนืดทุกอย่างปกติเลย แล้วก็มั่นใจว่าระหว่างที่เราหยอดมา 1 เดือนเนี่ยไม่ได้มีการปนเปื้อน ไม่ได้โดนขนตา ไม่มีการติดเชื้อ ไม่ได้หยอดร่วมกับผู้อื่นเนี่ยจริงๆถ้าเรามั่นใจว่าเอ๊ะมันน่าจะปกติ ไม่น่ามีความเสี่ยงของการติดเชื้อแล้วเนี่ย จริงๆเราสามารถหยอดได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ๊ะเราไม่มั่นใจเลยว่าขวดมันจะยังสะอาดอยู่หรือเปล่า เราโดนขนตาหรือเปล่า เราเอานิ้วไปโดนปากขวดหรือเปล่า ไม่สะอาดหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องทราบว่ายาสารกันบูดที่ใส่อยู่ในขวดยาเนี่ย มันจะอยู่ได้แค่ 1 เดือน แปลว่าถ้าเราใช้หลังจาก 1 เดือนเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่เราจะใช้ยาเพียวๆ โดยที่ไม่ได้มีสารกันบูดที่จะช่วยฆ่าเชื้อโรคเลย ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการหยอดเข้าไปในตาค่ะ แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆ หาซื้อไม่ได้ติดอยู่ในที่ที่ออกมาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสภาพปกติ 100% ไม่มีความเสี่ยงอะไรเนี่ย คิดว่ายืดหยุ่นให้สามารถหยอดได้ค่ะ แต่ก็ต้องรับทราบว่าอาจจะมีความเสี่ยงนะคะ เนื่องจากสารกันบูดเนี่ยหมดอายุแล้วที่ 1 เดือนค่ะ